ครับ ต้องซ้ำอย่างมีคุณภาพโอ้โหดูไปแล้วครับไปเรียบร้อยแล้วครับคุณเชื้อชายครับ
โอ้จบข่าวช็อก เสียงของเดินชนเล็กครับ body shot body shot ครับ โอ้โหศรีสะเกษอ้าวครับ นอร์เวย์อ้าวแลกเลยครับแลกโอ้ยศอกกลับครับมาแล้ว
แม่ตอนนี้ก็ต่างคนต่างทนได้ โอ้โห
โอ้โห โอ้ยศอกกลับ2ทีโดน2ครั้งครับลงแน่ครับแบบนี้
ลูกนี้ครับเตะตัดล่างไม่ถอยอีกแล้วครับโอ้โหปักหลักใส่กันอีกแล้วครับตั้งแต่นาทีแรก อ้าวขวาคอมาตีเล่นวงในต่างคนต่างปั๊ม โอ้โห
โอ้โหดูบวกกันครับแม่คิดบวกอย่างเดียวครับคู่นี้ โอ้โหดูครับตั้งใจมาศอกนะครับไม่ได้ตั้งใจมาหลอกครับดูครับศอกอย่างเดียวศอกอย่างเดียว
เดียวครับแอนเดรียส 1-2 โอ้โหเต็มกรามครับแต่ว่าไม่ลงครับเทอร์โบ
โอ้โหดูครับ ดื้อด้วยกันทั้งคู่เลยครับเอาครับ คู่เลยครับนี่ครับโอ้
โอ้โห ฮุกซ้ายครับ
ย ทีเดียวครับมานอนกองอยู่หน้าผู้บรรยายครับ เอาครับลุกขึ้นมาแล้วครับทางด้านของโทโบ
แม่มันสะสมมาเยอะแล้วครับโดนป๊อกเดียวนี่บางทีมันแหมถึงจุดตัดแล้วครับ ต้องซ้ำอย่างมีคุณภาพโอ้โหดูไปแล้วครับไปเรียบร้อยแล้วครับคุณเชื้อชายครับ
โอ้จบข่าวช่อง8เลยครับ นี่ครับ ลูกศิษย์ของเดินชนเล็กสสนิยมครับแม่ไหว้สวยซะด้วยครับ
ก่อนที่จะแพ้นี่ก็โอ้โห ใส่กันชนิดที่ว่าลืมตายเลยครับ
โอ้โหไงโดนดอกไหนเข้าไปครับ โอ้สายบวกจริงๆครับทั้งคู่ดูครับ
รับเยอะกันทั้งคู่นะครับแต่ว่านี่ครับโอ้โหตาลอยนะครับฮุกซ้ายลูกนี้
โชคดีครับว่าเชือกไปพาดศีรษะเส้น แรกนะครับโอ้โหสุดทางแล้วครับซ้าย ฮุกสั้นๆครับแม่นี่นับแรกครับ
นี่กระเป๋าบอยให้โอกาสนะครับจากนั้นครับแอนเดรียส ต้องปรบมือให้นะครับทางด้านของเทอร์โบรถบ้านสมเกียรติตรังครับสู้ได้สมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
นักสู้จาก เมืองบุรีรัมย์ทุเรียนภูเขาไฟครับจังหวัดศรีสะเกษโอ้โหโดนซ้ายเข้าไปเต็มเต็มจริงๆครับโดนแต่ละเม็ด โอ้โหไม่ต้องห่วงครับฟื้นแล้วครับ สภาพร่างกายนี่ยังเป็นภาพ ชัดๆชัดๆครับ ขวาเข้าซ้ายตบครับไม่ไหวครับปอบอยโดนดอกไหนเข้าไปครับ โอ้สายบวกจริงๆครับทั้งคู่ดูครับ
รับเยอะกันทั้งคู่นะครับแต่ว่านี่ครับโอ้โหตาลอยนะครับฮุกซ้ายลูกนี้
โชคดีครับว่าเชือกไปพาดศีรษะเส้น แรกนะครับโอ้โหสุดทางแล้วครับซ้าย ฮุกสั้นๆครับแม่นี่นับแรกครับ
นี่กระเป๋าบอยให้โอกาสนะครับจากนั้นครับแอนเดรียส ต้องปรบมือให้นะครับทางด้านของเทอร์โบรถบ้านสมเกียรติตรังครับสู้ได้สมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
นักสู้จาก เมืองบุรีรัมย์ทุเรียนภูเขาไฟครับจังหวัดศรีสะเกษโอ้โหโดนซ้ายเข้าไปเต็มเต็มจริงๆครับโดนแต่ละเม็ด โอ้โหไม่ต้องห่วงครับฟื้นแล้วครับ สภาพร่างกายนี่ยังเป็นภาพ ช้าๆชัดๆครับ ขวาเข้าซ้ายตบครับไม่ไหวครับปอบอย